สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า กับผมครับ วันนี้เราจะมาปีนป่ายขึ้นสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ของคำถามปรัชญาครับ เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลึกซึ้งที่สุด และเป็นต้นกำเนิดของทั้งสงครามและสันติภาพมาตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ คำถามนั้นก็คือ พระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่ครับ จักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ มีใครบางคนเป็นผู้สร้าง และคอยเฝ้ามองเราอยู่หรือเปล่า หรือทุกอย่างเป็นเพียงความบังเอิญของอุบัติเหตุทางเคมีเท่านั้น กับตอนที่มีชื่อว่า ไขปริศนาพระเจ้า ระหว่างศรัทธากับวิทยาศาสตร์ และความจริงที่อาจซ่อนอยู่ในรอยต่อของทั้งสองสิ่งครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า คำตอบของเรื่องนี้มันไม่มีคำตอบว่าใช่หรือไม่แบบฟันธงที่ทุกคนยอมรับได้หรอกครับ แต่มันแบ่งออกเป็น 3 มุมมองที่น่าสนใจมากๆ และผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาค่อยๆ แกะรอยไปทีละมุมครับ มุมมองที่ 1 มุมของผู้ศรัทธา และทฤษฎีนาฬิกาเรือนงาม ลองจินตนาการว่าคุณเดินเล่นอยู่ริมชายหาด แล้วไปเจอนาฬิกาข้อมือเรือนหรูตกอยู่บนทราย คุณจะคิดไหมครับว่า อ๋อ คลื่นทะเลคงพัดเอาเศษเหล็ก เศษแก้วมาประกอบกัน จนกลายเป็นนาฬิกาเรือนนี้โดยบังเอิญ คงไม่มีใครคิดแบบนั้นใช่ไหมครับ เราย่อมต้องคิดว่า มันต้องมีช่างทำนาฬิกาที่ออกแบบและสร้างมันอย่างประณีตแน่นอน นี่แหละครับ คือข้อโต้แย้งของฝั่งผู้เชื่อในพระเจ้า พวกเขามองไปที่ความซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตครับ ดู DNA ในร่างกายเราสิครับ มันคือโค้ดที่ซับซ้อนยิ่งกว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือดูการโคจรของดวงดาวที่แม่นยำราวกับจับวาง ความเป๊ะระดับนี้ หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า fine tuning มันยากที่จะเชื่อว่าเกิดจากความบังเอิญ หรือการระเบิดมั่วๆ ของบิ๊กแบง มันน่าจะมีสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ออกแบบไว้ต่างหาก มุมมองที่ 2 มุมของนักวิทยาศาสตร์ และพระเจ้าแห่งช่องว่าง ในฝั่งของวิทยาศาสตร์ พวกเขาถามหาหลักฐานครับ พวกเขาบอกว่าในอดีตมนุษย์เคยเชื่อว่าฟ้าผ่าคืออาวุธของเทพซุส เพราะเราไม่เข้าใจธรรมชาติ แต่พอวิทยาศาสตร์เจริญขึ้น เราอธิบายได้ว่าฟ้าผ่าเกิดจากประจุไฟฟ้า เทพซุสก็หายไป นี่คือสิ่งที่เรียกว่า พระเจ้าแห่งช่องว่างครับ คืออะไรที่เรายังไม่รู้ เราจะยกให้เป็นฝีมือพระเจ้า แต่พอเรารู้แล้ว ช่องว่างนั้นก็จะเล็กลงเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าความซับซ้อนของชีวิตอธิบายได้ด้วยทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วิน ธรรมชาติไม่ได้ตั้งใจสร้าง แต่ธรรมชาติคัดเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้อยู่รอดมานับล้านล้านปีต่างหาก โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้สร้าง แต่ช้าก่อนครับ ยังมีมุมมองที่ 3 ที่น่าสนใจที่สุด มุมมองของไอน์สไตน์ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัจฉริยะของโลก ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าที่เป็นคุณลุงใจดีนั่งอยู่บนก้อนเมฆ แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธพระเจ้าเสียทีเดียว ไอน์สไตน์เชื่อในพระเจ้าแบบสปิโนซาครับ คือเชื่อว่าพระเจ้าไม่ใช่บุคคล แต่พระเจ้าคือกฎเกณฑ์ธรรมชาติ คือความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความงดงามของจักรวาล สำหรับเขา พระเจ้าสิงสถิตอยู่ในสมการฟิสิกส์ อยู่ในแสงดาว และอยู่ในความลึกลับของเอกภพที่มนุษย์ยังเข้าไม่ถึงครับ นี่คือการประนีประนอมที่สวยงามครับ ว่าวิทยาศาสตร์คือเครื่องมือในการทำความเข้าใจผลงานศิลปะของพระเจ้านั่นเอง สรุปแล้ว พระเจ้ามีอยู่จริงไหม บางทีคำถามนี้อาจจะไม่สำคัญเท่ากับคำถามที่ว่า การเชื่อว่ามีพระเจ้าส่งผลอย่างไรต่อชีวิตคุณครับ ถ้าความเชื่อนั้นทำให้คุณมีความหวังในวันที่มืดมน ถ้ามันทำให้คุณเกรงกลัวต่อบาป และอยากทำความดี ถ้ามันเป็นที่พึ่งทางใจให้คุณก้าวข้ามความตาย หรือความสูญเสียไปได้ ในทางจิตวิทยาแล้ว พระเจ้าองค์นั้นมีอยู่จริงแน่นอนครับ และมีพลังมหาศาลในการขับเคลื่อนชีวิตคุณเสียด้วย ไม่ว่าท่านจะมีตัวตนทางฟิสิกส์หรือไม่ก็ตาม พระเจ้าอาจจะไม่ได้สถิตอยู่บนท้องฟ้าไกลโพ้นหรอกครับ แต่อาจจะสถิตอยู่ในความเชื่อและความดีงามที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของมนุษย์ทุกคนนี่แหละครับ ดังนั้นคำตอบนี้คุณผู้ฟังต้องเป็นผู้ค้นพบด้วยตัวเองครับ ไม่มีใครตอบแทนใครได้ หวังว่าการเดินทางทางความคิดในวันนี้จะช่วยให้ท่านได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ